สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่น่าสนใจมาก ๆ ในประวัติศาสตร์จีนนะคะ คือการรวมแผ่นดินครั้งแรกเลยภายใต้จักรพรรดิองค์แรก จิ๋นซีฮ่องเต้ค่ะ
ครับ เป็นยุคสมัยที่ยิ่งใหญ่แล้วก็เอ่อเปลี่ยนแปลงโฉมหน้าของจีนไปเลยนะครับ
ข้อมูลที่เราจะมาสำรวจกันวันนี้ส่วนใหญ่ก็มาจากบทความวิชาการหลายชิ้นเลยค่ะ ที่ให้รายละเอียดเกี่ยวกับเอ่อพระราชประวัติ แล้วก็พระราชกรณียกิจสำคัญสำคัญ
ครับ โดยเฉพาะกลยุทธ์ที่ใช้พิชิตรัฐต่างๆ นี่น่าทึ่งมาก
ใช่ค่ะ แล้วก็การปฏิรูปหลังจากนั้นด้วย เพื่อสร้างความเป็นปึกแผ่น เป้าหมายของเราวันนี้ก็คืออยากจะทำความเข้าใจให้ลึกซึ้งขึ้น ว่าการรวมชาติครั้งนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไง มีปัจจัยอะไรบ้าง
ครับผม มาลองเจาะลึกกันดูครับ
เอาล่ะค่ะ มาเริ่มกันเลย ก่อนที่จะเป็นจิ๋นซีฮ่องเต้เนี่ย พระองค์คือใครคะ เรากำลังพูดถึงเอ่ออิงเจิ้ง กษัตริย์แห่งแคว้นฉินใช่ไหมคะ
ใช่ครับ อิงเจ้งซึ่งตอนนั้นก็ยังเอ่อทรงพระเยาว์อยู่พอสมควรนะครับ ตอนขึ้นครองราชย์
ในช่วงเวลาที่จีนแตกเป็นแคว้นเล็กแคว้นน้อยที่เรียกว่ายุคจ้านกั๋วหรือยุคเจ็ดรณรัก
ครับผม ยุคเจ็ดรณรัฐเนี่ยก็คือรัฐใหญ่ๆเจ็ดรัฐที่รบกันมานานมากแล้ว
รบกันมาเป็นร้อยๆปีเลยนะคะ
ใช่ครับ จุดที่น่าสนใจมากๆเลยก็คือแคว้นฉินที่อิงเจิ้งขึ้นครองราชย์เนี่ยเอ่อไม่ใช่แคว้นธรรมดาธรรมดานะครับ แต่มีความเข้มแข็งมาก่อนหน้านั้นนานแล้ว
อ๋อเหรอคะ ไม่ใช่ว่าเพิ่งมาเก่งตอนอิงเจิ้ง
ไม่ใช่เลยครับ คือมีรากฐานมาเป็นร้อยปีแล้ว โดยเฉพาะการปกครองด้วยหลักที่เรียกว่า นิติธรรมนิยม หรือฟาเจีย
ฟาเจียคืออะไรคะ
คือปรัชญาที่เน้นการใช้กฎหมายที่เข้มงวด ชัดเจน แล้วก็บังคับใช้แบบเท่าเทียมกันหมด ไม่สนว่าเป็นใคร
อืม
ให้รางวัลตามผลงานจริง โดยเฉพาะผลงานในสนามรบ ใครทำผิดก็ลงโทษหนัก พูดง่ายๆ คือสร้างวินัย สร้างประสิทธิภาพให้รัฐอย่างมาก
โห ฟังดูเข้มข้นมากเลยนะคะ
ครับทำให้สังคมฉินเนี่ยเอ่อเหมือนถูกจัดระเบียบไว้แล้ว ประชาชนก็เน้นทำเกษตร สะสมเสบียง หรือไม่ก็เป็นทหาร เกษตรกับทหารนี่สำคัญสุด
เหมือนเตรียมพร้อมสำหรับการขยายอำนาจเลย
ถูกต้องครับ รัฐฉินนี่เหมือนเป็นเครื่องจักรสงครามที่มีประสิทธิภาพสูงมากๆ ก่อนที่อิงจึงจะมาเร่งเครื่องซะอีกครับ
เข้าใจแล้วค่ะ แสดงว่ามีฐานที่ดีมากๆอยู่แล้ว แล้วเอ่อพระองค์ใช้เวลานานไหมคะ ในการพิชิตอีกหกรัฐที่เหลือ
ตรงนี้แหละครับที่น่าทึ่งมาก
เหมือนจะแค่ประมาณ สิบ ปีเองเหรอคะ จากข้อมูล
ใช่ครับ แค่ประมาณ สิบ ปีเท่านั้นเอง ตั้งแต่ปี สองร้อยสามสิบ ถึง สองร้อยยี่สิบเอ็ด ก่อนคริสตศักราช
โห เร็วมากสำหรับการรวมแผ่นดินที่รบกันมาตั้งนานนะคะ
เร็วอย่างไม่น่าเชื่อเลยครับ ซึ่งความสำเร็จนี้ก็มาจากหลายอย่างประกอบกัน อย่างแรกก็คือรากฐานที่แข็งแกร่งของฉินที่เราคุยกันไป
ค่ะ
อย่างที่สองคือตัวอิงเจิ้งเอง ถึงจะขึ้นครองราชย์ตอนอายุน้อย แต่ก็ทรงมีความทะเยอทะยานสูง เด็ดขาด และก็รู้จักเลือกใช้คนเก่งๆ
อืม
และอย่างที่สามซึ่งสำคัญมากๆ คือการมีแม่ทัพคู่ใจที่เก่งกาจอย่างหวังเจี้ยนกับหวังเปิ่นลูกชายของท่าน
สองพ่อลูกเลยเหรอคะ
ใช่ครับสองพ่อลูกนี่นำทัพฉินที่ฝึกมาดี มีวินัยสูงเนี่ยไปพิชิตรัฐต่างๆ ตามแผนที่วางไว้จากส่วนกลาง คือจากราชสำนักฉินนั่นเองครับ
แสดงว่ามีการวางแผนเป็นระบบอย่างดี
ครับผม อิงเจิ้งอาจจะไม่ได้คุมทัพเองในสนามรบ แต่เป็นคนกำหนดนโยบายกำหนดเป้าหมาย อนุมัติแผน
งั้นเรามาลงไล่ลำดับการพิชิตกันหน่อยค่ะ จากข้อมูลที่ได้มา เริ่มจากรัฐหานปี สองร้อยสามสิบ ก่อนคริสตศักราช
ครับรัฐหานนี่ถือว่าเล็ก แล้วก็อยู่ติดกับฉินเลย เป็นเป้าหมายแรกที่จัดการได้ง่ายที่สุด
แล้วก็ต่อด้วยรัฐเจ้าในปี สองร้อยยี่สิบแปด รัฐนี้ดูจะแข็งแกร่งกว่านะคะ
ใช่ครับ รัฐเจ้านี่เป็นคู่ปรับเก่าของฉินเลย การล่มสลายของเจ้านี่ส่งผลทางจิตวิทยาต่อรัฐอื่นๆ เยอะมากครับ
อืม ทำให้รัฐอื่นเริ่มกลัว
ประมาณนั้นครับ หลังจากเจ้าก็เป็นรัฐเว่ยปี สองร้อยยี่สิบห้า อันนี้อยู่ตรงกลางๆหน่อย
ค่ะ แล้วก็มาถึงศึกใหญ่ รัฐฉู่ ปี สองร้อยยี่สิบสาม
โอ้โห รัฐฉู่นี่ใหญ่มากครับ อยู่ทางใต้ ดินแดนกว้างใหญ่ ทรัพยากรเยอะ คนเยอะ
ต้องใช้ทหารเยอะมากเลยสิคะ
ว่ากันว่าต้องใช้ทหารฉินถึง หกแสน คนเลยนะครับ ภายใต้การนำของหวังเจี้ยนคนเดิมถึงจะปราบลงได้
หกแสน
ครับ เพราะฉู่ล่มนี่รัฐที่เหลือก็แทบจะหมดกำลังใจแล้วล่ะครับ
แล้วก็เหลือรัฐเยียนทางตะวันออกเฉียงเหนือปี สองสองสอง
ครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วยรัฐฉีทางตะวันออกในปี สองสองหนึ่ง
รัฐฉีนี่ทำไมถึงเป็นรัฐสุดท้ายคะ
รัฐฉีจริง ๆ แล้วร่ำรวยนะครับ ค้าขายทางทะเลเก่ง แต่ว่าเหมือนจะค่อนข้างเอ่อวางตัวเป็นกลาง แยกตัวออกมา ไม่ค่อยได้เตรียมรับมือฉินเท่าไหร่ พอรัฐอื่นๆล่มหมดแล้ว ฉินก็หันมาจัดการฉีได้ไม่ยากนักครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ ดูเหมือนเป็นการวางแผนที่แบบค่อยๆจัดการไปทีละส่วนนะคะ
ใช่ครับ มันมียุทธศาสตร์ที่เขาเรียกว่า ตีใกล้คบไกลนะครับ
ตีใกล้คบไกล
ครับ คือโจมตีรัฐที่อยู่ติดติดๆหรืออ่อนแอก่อน ส่วนรัฐที่อยู่ไกลออกไปก็พยายามผูกมิตร หรืออย่างน้อยก็ไม่ให้เขามารวมกันสู้เรา
อ๋อ เป็นการตัดกำลังไม่ให้รวมตัวกันได้
ถูกต้องครับ พอจัดการรัฐใกล้ๆ หรือรัฐใหญ่แต่โดดเดี่ยวอย่างเจ้าหรือฉู่ได้แล้วเนี่ย รัฐที่เหลือก็เสียเปรียบเสียขวัญไปเยอะแล้ว ก็จะจัดการได้ง่ายขึ้น
สุดยอดเลยค่ะ พอพิชิตรัฐฉี่ได้ในปี สองสองหนึ่ง ก็คือรวมแผ่นดินได้สำเร็จ
ใช่ครับ รวมแผ่นดินจีนเป็นหนึ่งเดียวครั้งแรกในประวัติศาสตร์ อิงเจนก็เลยประกาศตั้งตัวเองเป็นตำแหน่งใหม่เลย คือฉินสื่อหวงตี้
แปลว่าอะไรคะ ฉินสื่อหวงตี้
แปลว่าปฐมจักรพรรดิแห่งราชวงศ์ฉินครับผม แสดงว่ายิ่งใหญ่กว่ากษัตริย์องค์ก่อนๆทั้งหมด
จุดนี้น่าสนใจมากเลยค่ะ คือชนะสงครามรวมแผ่นดินได้แล้ว แต่ความท้าทายต่อไปคือ จะรักษามันไว้ยังไงให้เป็นหนึ่งเดียว ไม่กลับไปแตกแยกอีก
ใช่ครับ อันนี้อาจจะยากกว่าตอนรบอีกนะครับ
แล้วพระองค์ทรงทำอะไรบ้างคะ เพื่อจะสร้างชาติจีนจริง
นี่คือส่วนที่เป็นมรดกสำคัญที่สุดของจินซีฮ่องเต้เลยครับ คือการปฏิวัติการปกครองครั้งใหญ่
ๆ ปฏิวัติยังไงคะ
พระองค์มองว่าระบบเดิมที่ให้เจ้าครองแคว้นปกครองกันเอง หรือที่เรียกว่าระบบศักดินา เฟิงเจี้ยนอ่ะ มันคือต้นเหตุของสงคราม
อืม ก็เลยต้องเปลี่ยน
ใช่ครับ ยกเลิกระบบนี้ทิ้งหมดเลย แล้วใช้ระบบใหม่ที่เรียกว่า จุนเซียน หรือระบบมณฑลกับอำเภอ
มณฑลกับอำเภอ
ครับ แบ่งทั้งจักรวรรดิออกเป็นมณฑล ตอนแรก สามสิบหก มณฑล แล้วก็เพิ่มอีก แล้วแต่ละมณฑลก็แบ่งเป็นอำเภอย่อยๆ ลงไป
แล้วใครปกครองคะ
นี่แหละครับจุดสำคัญ คือคนที่ไปปกครองมณฑลกับอำเภอ ไม่ใช่พวกเชื้อพระวงศ์หรือขุนนางเก่า แต่เป็นข้าราชการที่ส่วนกลางแต่งตั้งไป
อ๋อ ส่งคนของตัวเองไปคุมโดยตรง
ถูกต้องครับ ข้าราชการพวกนี้รับเงินเดือนจากส่วนกลาง ย้ายได้ ปลดได้ตลอดเวลา ทำให้ไม่มีใครสร้างฐานอำนาจส่วนตัวมาแข่งกับส่วนกลางได้อีก
เป็นการดึงอำนาจเข้าศูนย์กลางแบบเบ็ดเสร็จเลยนะคะ
ใช่ครับ รวมอำนาจไว้ที่จักรพรรดิอย่างแท้จริงเลย
สุดยอดเลยค่ะ แล้วนอกจากการปกครองแล้วมีเรื่องอื่นอีกไหมคะ เห็นว่ามีการกำหนดมาตรฐานอะไรเยอะแยะไปหมด
มีครับ อันนี้ก็สำคัญมากๆ ต่อการบริหารจักรวรรดิที่เพิ่งรวมกันใหม่ๆ ซึ่งมีความหลากหลายสูงมาก
หลากหลายยังไงคะ
ลองนึกภาพดูนะครับ ก่อนหน้านี้แต่ละรัฐก็มีตัวหนังสือของตัวเอง ภาษาพูดก็คนละสำเนียง เงินก็คนละแบบ มาตราชั่งตวงวัดก็ไม่เหมือนกัน
โห แล้วจะสื่อสารค้าขายหรือเก็บภาษีกันยังไงล่ะคะเนี่ย
นั่นน่ะสิครับ มันยุ่งยากมาก จินซีฮ่องเต้กับอัครเสนาบดีหลีซือ ก็เลยเห็นว่าต้องสร้างมาตรฐานกลางขึ้นมา
อย่างแรกเลยคือ
ตัวอักษรครับ กำหนดให้ใช้อักษรเสียวจ้วน หรืออักษรตราเล็กเป็นมาตรฐานเดียวกันหมดสำหรับเอกสารราชการการเขียนต่างๆ
ถึงแม้ภาษาพูดจะยังต่างกัน แต่ภาษาเขียนเหมือนกันแล้ว
ใช่ครับ ให้คำสั่งจากส่วนกลางกระจายไปได้ทั่วถึง การบันทึกต่างๆ ก็เป็นระบบเดียวกัน
แล้วเรื่องเงินตราล่ะคะ
เงินตราก็กำหนดใหม่ ให้ใช้เหรียญป้านเหลียง เป็นเหรียญทองแดงกลมๆ มีรูสี่เหลี่ยมตรงกลาง เป็นสกุลเดียวเลย ยกเลิกเงินแบบเก่าหมด
อ๋อ ทำให้ค้าขายเก็บภาษีง่ายขึ้น
ใช่ครับ แล้วก็พวงมาตราชั่ง ตวงวัดก็กำหนดให้เป็นมาตรฐานเดียวกันหมด ทั้งน้ำหนัก ปริมาตร ความยาว ใช้หน่วยเดียวกันทั่วประเทศ
ละเอียดมากเลยนะคะ แล้วที่ว่ามีเรื่องความกว้างเพลรถม้าด้วย อันนี้จริงเหรอคะ
จริงครับ อาจจะฟังดูแปลกแต่สำคัญมาก คือกำหนดให้ความกว้างของเพลรถม้าเนี่ยต้องเท่ากันหมดทั้งจักรวรรดิ
ทำไมเหรอคะ
ก็เพื่อให้รถม้ารถม้าศึก เกวียนขนส่งเนี่ยสามารถวิ่งบนถนนหลวงหรือฉีเต้า ที่สร้างขึ้นใหม่ได้สะดวกทุกเส้นทางไงครับ
อ๋อ มีการสร้างถนนเชื่อมกันด้วย
ใช่ครับ สร้างเป็นเครือข่ายทั่วจักรวรรดิเลย ถนนมาตรฐานเดียวกัน รถก็มาตรฐานเดียวกัน นอกจากจะช่วยเรื่องค้าขายเดินทางแล้วเนี่ยยังสำคัญมากเรื่องทหาร
ค่ะ ยังไงคะ
ก็ทำให้เคลื่อนทัพ เคลื่อนเสบียงไปปราบกบฏ หรือไปชายแดนได้รวดเร็วมากๆไงครับ
โอ้โห คิดมาครบคลุมจริง ๆ ค่ะ เพื่อสร้างความเป็นหนึ่งเดียวกันในทางปฏิบัติเลย แต่มันก็มีอีกด้านหนึ่งที่ค่อนข้างเอ่อ dark dark หน่อยใช่ไหมคะ
ครับผม
เรื่องนโยบายเผาตำราฝังบัณฑิต อันนี้คืออะไรคะทำไมถึงต้องทำขนาดนั้น
ครับ อันนี้ถือเป็นเรื่องที่ถูกวิจารณ์มากที่สุดเรื่องหนึ่งเลย แล้วก็สะท้อนความเด็ดขาดหรือความโหดเหี้ยมในการควบคุมความคิดเห็นนะครับ
ค่ะ
เหตุการณ์เผาตำราหรือเฟินซูเนี่ยเกิดประมาณปี สองร้อยสิบสาม ก่อนคริสตศักราช คนต้นคิดก็คือหลี่ซือคนเดิม
อ๋อ อัครเสนาบดีคนเก่งนี่เอง
ใช่ครับ เขาเสนอว่าพวกบัณฑิตโดยเฉพาะสายขงจื้อ ชอบอ้างอดีต อ้างตำราสำนักอื่น มาวิจารณ์การปกครองแบบนิติธรรมนิยมของฉิน
อืม ก็คือมีความเห็นต่าง
ครับ ซึ่งหลี่ซือมองว่าการปล่อยให้วิจารณ์แบบนี้มันบ่อนทำลายรัฐบาล สร้างความแตกแยกได้ ก็เลยเสนอให้เอ่อทำลายตำราซะ
ทำลายหมดเลยเหรอคะ
เกิดหมดครับ คือทำลายบันทึกประวัติศาสตร์ของรัฐอื่นๆ ยกเว้นของฉิน แล้วก็ตำราของสำนักคิดต่างๆ ที่ไม่ใช่แนวนิติธรรมนิยม หรือที่ไม่ใช่ตำราที่มีประโยชน์จริง ๆ อย่างพวกตำราแพทย์ พยากรณ์หรือเกษตรกรรม
โห แล้วถ้าใครเก็บไว้ล่ะคะ
โดนลงโทษหนักครับ ใครพูดถึงตำราพวกนี้ก็โดนด้วย เป้าหมายชัดเจนคือต้องการลบความจำ ลบแนวคิดอื่น ให้เหลือแต่อุดมการณ์ของฉินเท่านั้น
เป็นการควบคุมความคิดแบบสุดๆ เลยนะคะ
ใช่ครับ เข้มงวดมาก
แล้วส่วนฝังบัณฑิตล่ะคะ อันนี้ยิ่งฟังดูน่ากลัว
ส่วนฝังบัณฑิตหรือเคิงหรูเนี่ย เกิดปีถัดมา สองร้อยสิบสอง ก่อนคริสตศักราชครับ ว่ากันว่ามีบัณฑิตกับพวกนักเล่นแร่แปรธาตุบางกลุ่ม ที่เคยเอ่อได้รับความไว้วางใจจากจิ๋นซีฮ่องเต้
ที่ช่วยหายาอายุวัฒนะอะไรแบบนั้นหรือเปล่าคะ
ประมาณนั้นครับ เพราะช่วงปลายพระชนชีพเนี่ยพระองค์หมกมุ่นเรื่องนี้มาก แล้วปรากฏว่าคนกลุ่มนี้ไปหลอกลวงหรือไปวิจารณ์พระองค์ลับหลัง
อ้าว
พอเรื่องไปถึงหูเข้า พระองค์ก็โกรธมาก สั่งสอบสวนแล้วก็ลงโทษสถานหนัก ว่ากันว่าจับไปฝังทั้งเป็น สี่ร้อยหกสิบ กว่าคน
ฝังทั้งเป็นโหดร้ายมากเลยค่ะ
ครับ แม้ว่ารายละเอียดหรือตัวเลขจริง ๆ อาจจะยังเป็นที่ถกเถียงกันอยู่บ้างในหมู่นักประวัติศาสตร์นะครับ แต่มันก็ตอกย้ำภาพความโหดเหี้ยม และความพยายามขจัดคนที่เห็นต่างให้หมดสิ้นไป เพื่อรักษาอำนาจ
ฟังแล้วก็อึ้งเหมือนกันนะคะ กับราคาที่ต้องจ่ายไปทั้งหมดนี้เลยค่ะ ทั้งการทหาร การปฏิรูป การสร้างมาตรฐาน แล้วก็นโยบายควบคุมความรุนแรง สรุปแล้วผลลัพธ์ที่ยั่งยืนของมันคืออะไรคะ มีความหมายยังไงต่อประวัติศาสตร์จีนต่อไป
ครับ ถ้ามองในภาพรวมใหญ่ ๆ เลย ผลลัพธ์ที่ชัดเจนที่สุด ปฏิเสธไม่ได้เลยก็คือ การสร้างประเทศจีนที่เป็นปึกแผ่น รวมศูนย์อำนาจได้สำเร็จเป็นครั้งแรก
อืม ครั้งแรกจริง ๆ
ใช่ครับ การปฏิรูปต่างๆ ที่ทำไปเนี่ย ถึงแม้จะเอ่อมาพร้อมกับการบังคับ ความรุนแรง สร้างความไม่พอใจเยอะมากในยุคนั้น แต่ว่ามันได้วางพิมพ์เขียว หรือแบบแผนของการปกครองแบบจักรวรรดิจีนเอาไว้
แบบแผนที่ว่าคืออะไรคะ
ก็คือมีจักรพรรดิอยู่บนสุด มีระบบราชการที่ส่งคนจากส่วนกลางไปคุมทั่วประเทศ มีกฎหมาย มีภาษาเขียน มีเงิน มีมาตรฐานต่างๆ เป็นหนึ่งเดียว
ค่ะ
โครงสร้างพวกนี้แหละครับ ที่มันกลายเป็นรากฐานสำคัญ แล้วก็ส่งอิทธิพลต่อราชวงศ์จีนต่อๆมาอีกเป็นพันๆปีเลย
ถึงแม้ราชวงศ์ฉินเองจะอยู่ไม่นานก็ตาม
ใช่ครับ ราชวงศ์ฉินนี่สั้นมากประมาณ สิบห้า ปีเอง แต่แนวคิดเรื่องรัฐชาติจีนที่เป็นเอกภาพ แล้วก็โครงสร้างการปกครองแบบรวมศูนย์ที่วางไว้เนี่ย มันหยั่งรากลึกไปแล้วครับ
ภาพชัดเจนขึ้นมากเลยค่ะ เราได้เห็นการผสมผสานที่ซับซ้อนจริง ๆ นะคะ ทั้งการทหาร ยุทธศาสตร์ การใช้คน แล้วก็การปฏิรูปโครงสร้างต่างๆ แบบถึงรากถึงโคนเลย
ครับ มันทำให้จิ๋นซีฮ่องเต้สามารถหลอมรวมรัฐต่างๆ ที่รบกันมานานเนี่ย ให้กลายเป็นจักรวรรดิหนึ่งเดียวได้จริง
โดยเฉพาะการสร้างมาตรฐานกลางต่างๆ นี่ดูจะมีผลมากเลยนะคะ
ๆ ใช่ครับ มีประสิทธิภาพมากในการสร้างรัฐที่มีโครงสร้างมั่นคง บริหารจัดการได้ แล้วก็ค่อยๆ สร้างความรู้สึกว่าเป็นส่วนหนึ่งของจักรวรรดิเดียวกันขึ้นมา แม้จะเริ่มด้วยการบังคับก็ตาม
เรื่องราวการรวมแผ่นดินครั้งนี้ก็ทิ้งคำถามสำคัญให้เราคิดต่อนะคะ เมื่อมองย้อนไปถึงวิธีการที่ใช้ โดยเฉพาะการเผาตำรา การจำกัดความคิดเห็น การลงโทษอย่างโหดเหี้ยม
ครับ
เป็นการบรรลุเป้าหมายอันยิ่งใหญ่คือความเป็นเอกภาพของชาติ โดยต้นทุนแบบนี้มันทิ้งมรดกที่แท้จริงไว้อย่างไรกันแน่ ความเป็นปึกแผ่นที่ได้มามันคุ้มค่ากับภูมิปัญญาหรือเสรีภาพหรือชีวิตที่เสียไปไหม อันนี้ก็น่าคิดต่อนะคะ
เป็นคำถามใหญ่ที่ยังคงถกเถียงกันมาจนถึงปัจจุบันเลยครับ